สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับสวัสดี FC ทุกท่าน ขณะนี้ทีมงานมาถึงที่ทำการแสดง ไลฟ์สดกลุ่มปิดนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 49 แล้วครับนี่ครับสถานที่เก่า นะครับสถานที่โดมครับผม วันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่ครับทีมงานเราเพิ่งมาจอดมาถึงนี่ครับกำลังกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาครับทีมงานเรากำลังมาหอดใหม่ๆ ครับกำลังกินข้าวนะครับ นี่ครับ ส่วนประกอบกับ มี บางส่วนที่อยู่นี่ครับนี่ครับ มากก็จะได้ตั้งต่อเติมออกไปอีกครับ มาหมดเวลาซ้ำนี่ก็คงกสิ6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับสามารถซ้อมเลยครับ ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำพักผ่อน หลังจากเมื่อคืนนี้ เก็บของจนหอดกับ7 โมงครับเพราะว่าฝนตกดิน ดีแล้วที่สามารถเดินได้ มุงหลังคาให้นักอาจารย์นักดนตรีสามารถเดินได้จน เลิกครับตีหนึ่งครับ ที่มาเก็บของหอดเกือบ7 โมงเช้าครับเดินทางออกมาจากอำเภอพังโคนครับมาถึงนี่นะครับ นี่นะครับเพิ่งมาหอดมาจอดถึงครับเดี๋ยว พากันกินทีมงานกินข้าวกินน้ำกิน ครับพร้อมจะทำงานลุยต่อนี่ครับ ท่านี้สบายแน่บ่ยานออกฝนครับ มามีหลังคาเนาะครับเนาะ นี่ครับสถานที่เก่าเวลาเดิม รถก็พร้อมคนก็พร้อม กินข้าวกินน้ำกินปูกินปลากันแล้ว ก็สิพากันลุยงานเนาะครับเนาะ นี่ครับสถานที่เก่าของเรา นะครับโดม อยู่บ้านพักกำลังสิสร้างครับงวดหน้าอาจสิไล่ญี่ปุ่นจะมั่งครับ งวดนี้ก็ไล่ตัวนี้ไปก่อน แต่ว่าเพิ่นว่า บ่ให้ดินลึกเด้อครับเด้อเพิ่นว่า ทั้ง อำเภอเพิ่นว่าเนาะครับเนาะว่า ให้เด่นบ่ให้เกิน5 ทุ่มว่าซั่น ขยับเวลาเด่น ยับเวลาเด่นก่อน ฝ่าเด่นพอดีแต่ยังดีครับเพราะว่าได้14แล้วเฮา เด่นไวก็เลิกไวก็จะได้เดินทางไป มั่งเรื่อยไวๆครับเนาะ ครับนี่ครับ ดีนะครับเมื่อคืนนี้ที่ฝนตกบ่แห้งตกซ้ำนี่พอสามารถเด่นได้ แล้วก็มุงหลังคาให้นักดนตรีแล้วก็เด่นได้สามารถเด่นได้เนาะครับเนาะ สามารถเด่นจนจบจนเลิก งานเจ้าภาพเพิ่นครับ เพื่อนมาสิเด่นเพิ่นเด่น6 โมงมาสิเลิก5-6 ทุ่มนี่ครับเพราะว่า มัน ฝนตกเนาะไปพักหนึ่งก็ได้เริ่มเด่นใหม่ก็ เฮ็ดให้ฮอดตีหนึ่งครับผม ถึงมานักก็สู้กันทุกคนครับ เสียแต่ว่าระบบไฟเฮามันถึกน้ำหลายครับเปียกครับเปิดบ่ได้ครับ จอคือกันครับ ตัวน้ำครับ ตอนแรกสิเปิดได้อยู่จนช่วงหลังเลยฝนตกแห้งเข้าไปโอ้ เปียกเบิดครับเด่นบ่ได้ครับนะครับมาแรงนี่มื้ออื่นนี่สามารถเด่นได้ครับ เพออยู่ในโฮมเนาะครับเนาะบ่ต้องย่านฝน อยากมีงานจะภาพเป็นแบบนี้นะครับเด้ออยู่ในโดมนี่สบาย น้ำฝนเนาะครับเนาะ ครับ งานนอกเขาก็ได้อีก14 15แล้วครับเนาะ โอ้15 16 14ไลฟ์อยู่นี่15อยู่เมืองเลย16อยู่หนองคายนะครับเนาะ สิพยายามให้มันไปหอดท่านครับ นะครับ ถ้าเขามันเลิกเร็วอยู่นี่ก็ส่งสิสามารถ เลิกเร็วได้เนาะครับเนาะ <coughs> ครับทีมงานเรากำลังเตรียมพร้อมครับ กินข้าวกินน้ำแล้วครับกำลังสิพักผ่อนจักแป๊บมาสิ บางคนก็สิไปขนถ่าบางคนก็ เศร้าเมื่อยก่อนมาสิครับเมื่อย รถเราก็มากัน3คันคือเก่าครับ จอดเรียงกัน นะครับมันก็สิซาตรงที่เราขนขึ้นนี่นะครับเพราะว่ามันรถเข้ามาบ่ได้เนาะครับเนาะเขาก็ต้องขนเราขนมาใส่ ขนมา เห็นแล้วก็ ขนขึ้นครับ ที่ว่าดีที่ว่ามีบางส่วนที่เขาตั้งไว้ มันก็สิเฮ็ดให้เร็วครับ นี่ครับบางส่วนก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่า เมื่อนี้เขาบ่ได้ไปงานน้ำเนาะครับเนาะเพราะว่าเอามาสำหรับงานไหลอย่างเดียวครับนี่ครับเวทีแบบนี้เวทีต่ำครับ เฮ็ดเป็นพักขึ้นไป นะครับ นะครับทีมงานกับโซลีกัน จังหวะลุยงานครับ พร้อมจวดมาแรงทุ่มหนึ่งพุ่นแล้วครับ สามารถที่ ซ่อมได้ครับกว่าสิเสร็จเนาะครับเนาะกว่าจะค้นเข้ามา แต่มันบ่ถ้ามันถอยรถได้นี่ว้ายบ่พอข้าวครับแป๊บเดียวปั๊บปั๊บเดี๋ยวครับผม ครับ สถานที่นี่มองนี่ดีที่สุดเลยครับ บ่ต้องย่านย้อนฝน แต่ว่าก็ต่อไปก็สิเกี่ยวกับเวลาเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่น บ่ให้เล่นดึกนะครับเพราะว่ามันก็รบกวน บ้านใกล้เคียงเนาะครับเนาะครับ ก็ว่ากันไป นี่ครับ ขึ้นมากับสู่กันทุกคนครับเมื่อคืนนี้ สามารถผ่านไปได้ดีหนึ่งงานนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนครับ ที่รับชมคลิปนี้ครับฝากเป็นกำลังใจสันต์ซาวด์ ชาแนลนี่ด้วยครับเด้อคลิปนี้ของเอาไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ